ครับอันนี้แถวก๋วยเตี๋ยวทั้งนั้นเลยนะครับบ่ายสองโมง
เอามาใส่สองถ้วยดิ ของลูกไม่พอนะเอามาใส่ลูกสองถ้วย
เอออย่างนั้นแหละ
เอาใส่หมดนะ
ลวกแล้วมานี่เลยลวกแล้วมานี่เลย ยายสาวใส่มาเลย
โอ้โหข้างในไม่แผ่วเลย
มามาเอาไม้เจ๊เลยเอาไม้เจ๊เลย
บ่ายโมงกว่า
มานี่เลยลูก เส้นหมี่เยอะๆเส้นหมี่เยอะๆเส้นหมี่มาเยอะๆเส้นหมี่มาเยอะๆเส้นหมี่ง่าย ไม่เจ๊ไม่เจ๊ แล้วหมูตุ๋น เฮ้ยบอกให้ใครหยิบแล้วหมูตุ๋นมาเร็วๆ เฮ้ยหมูตุ๋นเร็วๆจะหมดแล้ว
อันนี้ขนมได้ไหมเดินนำ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไม่เอาเส้นเหรอไม่เอาผักเหรอ
ครับ
เอาถ้วยถ้วยหมดถ้วยหมด พี่แกหมูในครัวมาลูกหมดแล้ว ไปไปไป ตุ๋นนะวิ่งไปนะ